พร้อมกันหรือยัง ทุกคนครับเน็ตโดนปลานะฮะ
โดนแบบไม่รู้สึกเลยครับผม
อืม ใช่ เฮ้ยแน่นอน
เนาะ
อืม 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 สวย สุดยอด <laughs> ล่าวัดคัน นี่ก็จะล้นละ
หมดแล้ว อันตอนได้ไปทั้งกระสอบเลย
อืม
โอเคครับ
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับผมทุกคน วันนี้ผมพาทุกคนมาเที่ยวอ่างแม่สารอีกครั้งหนึ่งฮะ แล้วก็วันนี้พิเศษกว่านั้นคือวันนี้เรามาตั้งแคมป์ฮะ
สวัสดีครับ ผมคนหล่อที่สุดใน YouTube ครับผม guide12 นั่นเองฮะ ก็ไปติดตามได้นะครับ ก็วันนี้ฝากชีวิตไว้กับพี่ชัดล่าวัดคันด้วยนะครับผม
นะฮะ
หวังว่าจะเป็นคืนที่มันแล้วก็เป็นคืนที่ท้าทายอีกคืนหนึ่งนะครับ
วันนี้เป็นคืนแรกนะที่เราจะนอนเต็นท์เดียวกัน
เอ้ยจริงเหรอฮะ เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว ก็มันแน่นอนครับวันนี้ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ ช่องผมก็ถ่ายเหมือนกันนะ เดี๋ยวมีอะไรมันๆแน่นอน
ครับผม เอาลงมาพูดหน่อย
อันนี้ซ่อม
สวัสดีครับน้องจอมดันโซ
มาทำไมเนี่ย
เวิร์กชน
เบรกเพ่เอ้ย
พร้อมกันหรือยัง ตอนนี้เราเอาเรือลงน้ำมาเลยมาเรียบร้อยนะฮะตอนนี้กำลังจะหาที่พักครับผม ก็ผมเห็นนะมีนักตกปลาหลายๆท่านนะเอาเรือมาลงกันเต็มไปหมดเลยที่นี่นะ ตอนนี้เราอยู่อ่างแม่สารนะครับทุกคนดู วิวรอบๆสวยมากเลยธรรมชาติจริงๆเลยใกล้เมืองแถมธรรมชาติดีมาก เป้าหมายหลักของผมนะครับวันนี้ผมจะมาตกชะโดนะตกชะโดหน้าดินนะฮะแล้วก็ว่างก็จะไปตกกระสูบนะครับ กระสูบก็จะตกช่วงเช้าๆเย็นๆนะช่วงกลางวันเราจะตกเป็น ปลาชะโดนะเหยื่อสด เราถึงที่หมายแล้วนะฮะตอนนี้เรากะว่าจะพักที่นี่เพราะที่นี่ ถือว่าโอเคครับแดดไม่ร้อน
เอาฟันนี่ใส่หัวตัง
นี่เดินมาทางเดินแล้ว
เดี๋ยวเราจะตั้ง เอาเต๊นท์หันหน้ามาหากันไงจนกัน นี่คือบริเวณที่เราจะกางเต๊นท์นะ บรรยากาศดีมากครับทุกคน ถือว่า work เลย ที่นี่นะ
เอาเฉียงนี่เหรอแล้วผมก็ต้องได้นอนเฉียงเหมือนพี่ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
หันหน้าไปตรงนี้เหรอ นะครับถ้าเอาหัวถ้าเอานอนซึมดอย
อ๋อต้องเอา คงดันมาเพื่อ แล้วนี่หนองวงมัดเนี่ยเหรอ อะไรกัน
เอาไว้หน่อยก็ได้ไว้พักไปนะ
โอเคเดี๋ยวเราไปหมายข้างในนะฮะ วันนี้เราเริ่มตกปลากันนะฮะเมื่อกี้ผมตีไฟไปครั้งหนึ่งแต่ว่ามันลมมันแรงนะก็เลยไม่อยากตีเดี๋ยวนี้ผมเปลี่ยนไปตี sinking ตีอ่า spinning ธรรมดานะ ยู แอล ยู แอล ยู แอล โอเคเดี๋ยวเราย้ายหมายไปตรงนู้นตรงนี้ปลาจีบไปเยอะเขาก่อนนะฮะ ปลาปลา
เฮ้ยโดนโดนแล้วครับผมโดนแล้ว เฮ้ย
ปลายัง
ชะโด
ทุกคนครับเน็ตโดนปลานะฮะ
โดนแบบไม่รู้สึกแล้วผม
อืม
มาแล้วครับแตกหนึ่ง
เต็มเต็มนะครับหนึ่งตัว เออลุนเนอร์ลุนเนอร์ โอ้ติดแน่นเลยนะเนี่ยเป็นชะโดป๊อกใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ชะโดป๊อกนะครับทุกคน
ก็
sinking firecannon นะฮะสีขาว
หัวแดง
หัวแดง
ลึกลึกลึก
เออปลาดึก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 แต่ติดต่อข้างล่างเลย
เอาสลิงให้พี่
เออเออ ปลาหลุดไปแล้ว
เอาใครเอาใครยักไปเนี่ยเอาไปตอนใดผม น่าโดนหนักเลยนะมุมเนี้ย
ใช่ เฮ้ยแน่นอน
เนาะ
อืม
โดน
อืม
เอาเรื่องพี่เอาเรื่องเอาเรื่อง
อืม
พี่เอาเรื่องพี่เอาเรื่องเอาเรื่อง
อืมขอขอหน่อยขอสวิงสวิง
สวิง
อืม
สวิงอ่ะกันยังอันนี้อยู่
เอาเรื่องเอาเรื่องปลาอะไรอ่ะ
ชะโดครับผมแต่นิดเดียว นิดเดียวอ่ะนิดเดียวอ่ะ
ติดนิดเดียวเหรอตัวนิดเดียวติดนิดเดียว
ติดนิดเดียว
มันติดนิด
เออ ลายลายอย่างแบบตันหายเลยอ่ะ โอ้ทุกคนแตกแล้วฮะตัวที่สามของผม โอ้ แดงหมดเลยฮะทุกคน มืดแล้วทุกคนตอนนี้คือช่วงเวลาสุดท้ายหรือว่ายามสนธยานะครับผมโพเพละโพเพโอเคเดี๋ยวเราไปที่แคมป์กันฮะไปทำกับข้าวดีกว่า
ลงมาแล้วนะพี่
เอาไว้ไหนล่ะ
ไม่ใช่ตุ๊ก
เออนั่งพอเป็นหันจีนไง
เชฟมือหนึ่งของโลก
เย้
มีปุ่นมีนี่ก็ต้อง
อืม
จิ้มนะฮะจิ้มได้ไหม
ถึงเวลานอนแล้วครับทุกคน วันนี้เราก็เหนื่อยมาทั้งวันนะครับเมื่อกี้เราตั้งเต๊นท์แล้วก็ออกไปตกปลาพักหนึ่งนะแล้วก็มาทำกับข้าวกินกันตอนนี้เนี่ย ก็ประมาณถึงกี่โมงเนี่ยประมาณ สามทุ่มนะผมจะนอนละก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะลุย งานหนักเราจะตามหากระสูบกับชะโด แล้วก็เราจะลงเหยื่อสดด้วยพรุ่งนี้นะฮะก็เดี๋ยวติดตามดูพรุ่งนี้นะครับวันนี้ยังไงขอตัวนอนก่อนนะครับผมปิดไฟนอนแล้ว บ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้
ลงน้ำไหล
เป็นเช้าที่สดชื่นจริงๆครับทุกคนสวัสดีอรุณสวัสดิ์แล้วเราจะไปตกปลากันนะครับเวลานี้แหละครับเวลาตกปลา ที่แม่สารนะครับปลากินเช้ามาก ถ้าเราไปสายเราจะพลาดโอกาส ทองเรานะ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วครับทุกคน เป็นวันที่สดใสจริงครับวันนี้เป็นวันที่อากาศดีแน่ๆเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงสายๆนะเราจะไปตกเหยื่อสดกันนะฮะตกหน้าดินเหยื่อสด ตอนนี้เราไปตกกระสูบกันก่อนนะครับแต่เมื่อกี้ผมโดนกัดเยอะมากนะมันเป็นปลา ชะโดป๊อกนะครับกัดแบบ กัดเยอะมากนะ แต่นี้เรายังไม่เจอกระสูบนะเราตามหากระสูบอยู่นะฮะชะโดป๊อกนี่ไม่อยากได้เลย
อุ้ยโดน
เอาครับผมโดนแล้วปลาอะไรงัดขึ้นมา เหยื่อ firecannon ด้วยแหละทุกคน
นี่ firecannon สีแดง
ชะโดป๊อกนะฮะ
หัวแดงตัวขาว โดนจนได้
ตัวพวกเอี้ยเนี่ย
นี่ ดูแล้ว
ดูแล้วดูแล้ว ดูแล้วดูแล้วเอาครับผม ทางฝนได้ปลาอะไรปิดไกลสิครับ ปิดไกลครับปิดไกล ใจเย็น
ไอโดมาอีกแล้ว
อ๋อชะโดป๊อกอีกแล้วครับผม ผมยังไม่ได้สักตัวเช้านี้เราไปดูนะฮะว่า ชาวบ้านหรือว่านะนะที่เขาใส่หายนะครับหรือว่าใส่ข่ายนะครับจะได้ตัวปลาหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูว่าเป็นปลาแล้วนะที่ติดข่าย
จะสูบ นะพวกนี้
โอ้โหเต็มเรือแล้วนะกระสูบ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปตกเหยื่อสดกันตอนเช้าผมไม่ประสบความสำเร็จเหยื่อปลอมนะ ไม่เจอกระสูบเลยเจอแต่ชะโดป๊อกก็เดี๋ยวเราจะไปตก เหยื่อสดนะครับโดยใช้เลือดผสมกับอาหารแล้วก็อ่อยลงไปนะครับ เราไม่ได้ใส่เราไม่ได้สาดเลือดนะก็จะอ่อยเป็น เป็นเลือดลงไปนิดหนึ่งให้มันให้มันพอได้กลิ่นนะฮะอุปกรณ์ที่ผมใช้ก็เป็น นี่เลยสายหน้าเป็นสลิงนะนี่ผมซื้อแบบสำเร็จรูปมาขอเบอร์สิบหกนะครับ ไม่ใหญ่มากผมกะว่าปลาปลาที่นี่คงไม่ใหญ่มากนะ ก็แค่นี้เองสลิงกับ ขอเบอร์สิบหก อุปกรณ์อีกอันหนึ่งก็นี่เลย spinning เบอร์ห้าพัน เอ็น เผื่อเจอตัวใหญ่นะห้าสิบปอนด์ <laughs> ก็มัดไปเลยครับผมไม่ได้ใช้อันนี้ผมมัดก่อนเขาก่อนผมไปตกหน้าดินมาคราวนี้ผมก็จะมัดเอาลูกหมุนทิ้งไปเลยลูกหมุนกับทุ่นนะเพราะเราใช้แค่ นี้เองแค่นี้จริงๆคือขอเบ็ดข้างหน้าใส่หน้าเป็นสลิง มัดไปเลย นี่ เราตก เออเราใช้เหยื่อเป็นอกไก่นะอกไก่หมักเลือดของน้องจอมนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูสูตรจะเด็ดขนาดไหน ก็วันนี้กะสามสิบตัวฮะ
หมายถึงปลาไหม
คือมองมหาการแล้วก็
ได้ตรงนี้ได้ตรงหลัง
อืม อ่ะ เนี่ยเลือดทั้งนั้นเลย อกไก่หมักเลือดนะฮะ เลือดอาบเลยฮะ ผมหมักมาด้วยเลือดนะครับ อาหารเป็นชิ้นๆนี่ จะเกี่ยว ไหนวะ
ในคุ้มพี่
ว่า ตอนนี้ยังไม่ได้สักตัวนะสำหรับเหยื่อสดนะครับเงียบไปเลยอะ ยังไม่ได้ลุ้นเลยครับเหมือนเดิมทุกอย่างครับทุกคน ไม่กินเลย ไม่แตะเลย ไม่มีรอยกัดเลย อย่างที่ทุกคนเห็นนะมันไม่กินนะ คือเหยื่อสดไม่ได้ผลนะฮะ เหยื่อที่ผมใช้นี่คือเป็นอกไก่หมักเลือดนะอาจจะมีสุดเราอาจจะทำผิดพลาดอะไรเทคนิคอะไรไปหรือเปล่าแต่ว่าลองแล้วนะคือถึงจะโจตรงนี้มันจิบหรือว่าตรงนี้มันจิบเยอะๆมันก็ไม่กินนะ ต้องหาวิธีแก้เกมครับผมเดี๋ยวลอง มาคราวหน้านะวันนี้ก็ว่าเพราะว่าวันนี้เวลามีน้อยเดี๋ยวผมจะ ต้องกลับไปทำธุระที่บ้านนะผมต้องขอตัวกลับไปก่อนนะฮะ
ไอ้หนุ่มเนี่ยไปกินในป่าวะ ขึ้นแล้วตลก
ไม่มันต้องขี้ที่ห้านไงใช่เหรอ
อย่างพี่
อินดี้อ่ะ
ป๊อนี่เหรออย่างนี้มาตัวใหญ่ไม่หรอ
จมน้ำเพราะอะไร
ปล่อยกัน ปล่อยกัน บ๊ายบาย
ยังครับ
ตอนนี้ก็ถึงเวลากลับบ้านนะครับทุกคน เราจะไปขึ้นที่ท่าเรือแล้วก็กลับวันนี้ปลาไม่เป็นดั่งใจนะไม่เป็นไรเอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะหาปลาให้ท่านผู้ชมได้ดู แบบตัวโตเลยวันนี้เรามา feel แคมป์นะฮะมีความสุข เป็นมาก
รถไฟไทย
เออ ขอความร่วมมือผู้ที่ใช้ท่าเรือนะฮะก็ช่วยกันเก็บเศษขยะด้วยนะครับ อย่าทิ้งเรี่ยราดนะครับผม มัน จะได้สะอาดตา
Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul, I'll be there. Never leaving you in the darkness, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see.